สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ล็อกเก็ตหลวงปู่แหวน สุจินโน แห่งวัดดอยแม่ปั๋ง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นล็อกเก็ตนะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นลูกศิษย์หลวงปู่แหวนนะครับ หลวงปู่แหวน ท่านมีความเคารพเลื่อมใสในพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และมีความมุ่งมั่นจะเดินทางไปพบพระอาจารย์มั่น แต่ในขณะนั้น ท่านได้พบกับพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่ง ถูกอัธยาศัยกัน ท่านก็พากันออกธุดงค์ พระธุดงค์องค์นั้นคือ หลวงปู่ตื้อ ในครานั้น ทั้งสองท่านยังเป็นพระหนุ่ม จึงเดินออกธุดงค์บำเพ็ญเพียรสร้างบารมี ด้านกรรมฐานเสียก่อน หากมีโอกาสเมื่อไหร่ จะไปกราบพระอาจารย์มั่นในภายหลัง หลังจากได้เดินทางไปพบพระอาจารย์มั่นแล้ว ก็ได้รับคำสอน และให้มุ่งมั่นภาวนา หลวงปู่แหวนรู้สึกปิติยินดีมาก ในเวลาต่อมา หลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อ ได้ธุดงค์ไปยังฝั่งประเทศลาว หารือกันว่า เมื่อธุดงค์ไปที่ลาวแล้ว จะกลับมาทางภาคเหนือของไทย โดยเกจิทั้งสองรูปได้มาแยกทางกันที่จังหวัดลำปาง โดยนัดหมายว่าจะพบกันอีกครั้ง เพื่อไปกราบหลวงปู่มั่นที่วัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ตื้อได้เดินทางขึ้นไปทางอำเภอเถิน ส่วนหลวงปู่แหวนเดินธุดงค์เข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่เพียงรูปเดียว หลวงปู่แหวนจึงจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านปง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยเห็นว่าภูมิอากาศถูกกับธาตุขันธ์ ภาวนารวมลงสู่ฐานได้เร็ว เป็นสัปปายะ ท่านจึงตั้งใจจำพรรษาที่นี่ตลอดไปแม้ว่าหลวงปู่แหวนจะละสังขารเป็นเวลานานแล้ว แต่คติธรรมคำสอนของท่าน ยังเป็นธรรมโอวาทล้ำค่า ที่ยังอยู่กลางใจชาวพุทธ ที่ได้น้อมนำมาปฏิบัติ วันนี้ก็พามาชมล็อกเก็ตหลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปั๋ง จังหวัดเชียงใหม่ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ